มาแม่ใส่ให้มา ใส่ให้มา แม่ใส่นั่งลง นั่งคอยเร็วๆมาแม่ใส่ให้ใส่ที่คาดผมนะใส่ อ่ะใส่ให้นั่งลง เร็วเดี๋ยวใส่ให้เร็วๆมาสนุนั่งลงค่ะ นั่งลงนั่งลงนั่งลงแม่ใส่ให้มาแม่ใส่แม่ใส่ให้ไม่ใช่ให้หนูกัดแหม มาเร็วนั่งลง นั่งพี่ป้านั่งลง ใส่ <laughs> โอ๊ย หมดปัญญา ไม่มีปัญญาใส่ให้หรอก ใส่ก่อนหันหน้ามาหันหน้ามาใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ให้ก่อนสิเราจะให้เล่นไม่
ไม่บ่ใส่ยังว่าบ่ใส่สิเรียนเอามาแม่เอามา แม่เอามาแม่เอามา
แม่เอามามันเอาไว้เล่นไม่ได้เขาใส่ก่อน
แม่สิเล่นแม่เอามา
ตับนั่งลง นั่งก่อนพี่ป้านั่งคอย พี่ป้าคอยก่อนคอย คอยดีๆ ใส่กันใส่ให้แม่ดูก่อน ใส่ <laughs> ไม่ได้ ไม่ให้มันเอาไปกัดเล่นได้ไงล่ะ
แม่เอามาแม่เอามาเอามาเอามาลาจีเรียนแม่เอามาเอามาเอามา แม่เอามาแม่เอามาแม่แม่เอามาแม่เอามา
นั่งลงแม่จะใส่ให้เลย พี่ปั้นนะแล้วหนูไม่ยอมใส่อ่ะลูก นะ หนูไม่ยอมใส่อ่ะแล้วแม่จะซื้อมาใหม่อ้าวขาหักไปแล้วหัน นั่นขาหักด้วย ใส่ ขาหักเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ใส่หรอกปะเนี่ย ขาหักแล้ว ขาหักแล้วฮะ ขาหักแล้วฮะ ขาหักแล้วฮะ
อันนั้นมาถ่ายเหรอ
สมน้ำหน้า
อ้าวไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอ ไอ้ยังค้าหัววะโอ้ยยังค้าหัววะเอาออกไหมแม่ เอาออกให้ได้แม่ยังค้าหัวลาวะโอ้ยเอาออกให้แน่เชื้อ เอาให้คุณแม่เชื้อ ยังค้าหัวลาวะ ไอ้ยังค้าหัววะ ยังค้าหัววะยังค้าหัวแม่เอาออกไปแม่ แม่เอาออกให้นะแม่โอ้ยยังติดหัวกูวะโอ้ยโอ้ยยังติดวะโอ้ยยังติดวะโอ้ยมันเคียงเคียงวะโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไม่ให้ ไม่ให้ เนาะ
ไอ้ยังค้าหัวอีหลาบัดที่นี่
ดูดิโอ้โหซื้อมาไม่ได้ใส่หรอกเนี่ย
ว่าอย่ามาเล่นดีกว่าแม่บ่ต้องใส่หรอกมันแนวใส่ มันแนวกัดเล่น มันแนวกัดเล่น